สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปักหลัก10บนเก่าระยะยาวนะระยะยาววันนี้เนี่ย คือมันจะยาวประมาณ17งวดแต่ว่าเราใช้จริงมา2งวด16กุมภาพันธ์2567งวดที่แล้วออก063แล้วก็09หลัก10บนระยะยาวตัวนี้คือเลข6มาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ เดี๋ยวดิฉันย้อนถอยหลังแบบเลื่อนให้รับชมแต่ว่าไม่คำนวณให้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราคำนวณมาต่อ2งวดแล้ว สำหรับงวดก่อนคลิปวิดีโอนี้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงคลิปที่ว่ารวมสูตรเก่านะคะเดินต่อนะ วันนี้เสียงไม่ใสนะ วันนี้เสียงเปลี่ยนนะคะวันนี้เสียงเปลี่ยนนะท่านผู้ชม หลักร้อยคูณ3บวกหลักหน่วยบนคูณ3บวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างคูณ2เท่ากับ x บวก3บวก1บวก3นะสูตรคำนวณ ตรงนี้063แล้วก็09เนาะหลักร้อยคูณ3 0คูณ3ได้0อันนี้ใส่ไว้ให้เป็นที่เข้าใจ บวกหลักหน่วยบนคูณ3 3 3 9เดี๋ยวเลื่อนลงอีกนิดนึง บวกกับหลัก10ล่าง บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ2 2 9 18ไม่มีตัวแปรบวกคงที่นะคะเหลือแค่9บวก8ให้17 17ก็จะใส่7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก1ได้1และ1บวก3ได้4อันนี้ก็จะได้ดังต่อไปนี้ หลัก10บนระยะยาวสูตรเก่าเล่าใหม่เป็นแนวทางเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่ง สถิติอดีตที่ผ่านมาก็จะมี1ตัวมาในตำแหน่งหลัก10บนนะคะ ทั้งหมด17งวดแต่ว่าเราใช้จริง2งวดก็คืองวดที่ออก979แล้วก็063นะที่สูตรนี้มันเดิน ที่เรานำมาใช้จริง เข้า2งวดนะคะงวดถัดไปก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ capture สูตรนะคะหลักร้อยคูณ3บวกหลักหน่วยบนคูณ3บวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างคูณ2เท่ากับ x บวก3บวก1บวก3ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะถ้าสูตรเก่านี่จะสั้นนิดหนึ่งขอบคุณค่ะ